สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับแต่เชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เทรดเดอร์หลายๆคนตั้งตารออยู่นะครับเพราะว่าจะมีการประกาศข่าวสารที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป็นข่าวสารที่จะทำให้ราคาเกิดความผันผวนนะครับให้เราสามารถหาจังหวะทำกำไรได้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะครับก็คือ Initial Jobless Claim หรือว่าจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยถูกประกาศออกมานะครับซึ่งมันออกมาในทิศทางเชิงลบนะฮะก็คือไม่ค่อยดีนั่นเองเพราะว่าคาดการณ์นะครับออกว่าจะมีคนตกงานประมาณ195นะครับส่วนครั้งก่อนอยู่ที่190นะแต่ว่าผลออกมาจริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 211,000 รายนะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตอนนี้นะครับตลาดแรงงานที่เฟดเองเนี่ยบอกนะบอกหนาว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นได้ว่าถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเนี่ยมันจะยังคงแข็งแกร่งอยู่เมื่อวานนี้ก็มีสั่นสะเทือนไปบ้างนะครับหลังจากที่ตัวเลขออกมา ไม่ค่อยดีนักนะครับพอมันออกมาแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ของเฟดหรือว่าในระดับสูงเนี่ยมันเริ่มผ่อนคลายลงนะครับและเมื่อมันผ่อนคลายลงเนี่ยสกุลเงิน US ดอลลาร์ก็เลยปรับตัวร่วงลงเมื่อวานนั่นเองนะครับแล้วก็การร่วงลงของสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับมันส่งผลอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนก็เลยส่งผลให้ ราคาทองคำนะครับปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นEU นะครับ GU หรือว่าตัวไหนๆก็ตามนะครับทีนี้นะครับข่าวอื่นๆนะครับที่เรายังคงจะต้องติดตามกันดูว่าเอ๊ะวันนี้ดอลลาร์จะปรับตัวร่วงลงต่อหรือว่า จะกลับมาแข็งค่าอีกครั้งนะครับวันนี้ขึ้นอยู่กับหลักๆเลยนะครับผมขออนุญาตข้ามไปทางฝั่งสหรัฐก่อนนะวันนี้ช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะนั่นก็คือตัวเลข Non-Farm Payroll หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั่นเองนะครับในคาดการณ์เราต้องดูนะครับอันนี้คาดการณ์นี้ออกมาค่อนข้างน้อยเลยนะครับครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ 517K คาดการณ์ในวันนี้อยู่ที่ 205K นะครับซึ่ง ถ้าออกมาเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะ กดดันให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวร่วงต่อไปได้นะครับแล้วก็ราคาทองคำมันจะปรับตัวสูงขึ้นได้ในวันนี้แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขนะครับมันออกมามากกว่าคาดการณ์นะครับมากกว่าคาดการณ์แต่ว่าไม่เท่าครั้งก่อนแบบนี้นะ US ดอลลาร์อาจจะแข็งค่าได้ระยะสั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับอีก <coughs> เคสหนึ่งเลยก็คือตัวเลขออกมาเยอะกว่าครั้งก่อนแล้วก็เยอะกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับรวมถึงตัวเลขอัตราการว่างงานด้วยนะครับที่เราจะต้องติดตามกันนะคาดการณ์อยู่เท่าเดิมนะก็คือ 3.4% นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ให้ไปเน้นที่ตัวเลข Non-Farm ที่จะประกาศในวันนี้นะครับจะเห็นว่าตัวเลขค่อนข้างฉีกเลยนะฮะสำหรับคาดการณ์แล้วก็ ครั้งก่อนนะครับต้องติดตามกันนะช่วง 2 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับส่วนข่าวสารอื่นๆนะครับวันนี้ แต่เช้าเลยนะครับประกาศ ก่อนเวลาด้วยนะครับประกาศก่อนเวลาด้วยสำหรับการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทาง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเหมือนเดิมครับตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ติดลบ 0.10% นะครับซึ่งเป็นประเทศเดียวนะตอนนี้นะที่มีนโยบายการเงินเนี่ยติดลบนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าในอนาคตจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เมื่อวานนี้นะครับทางสภาของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้มีการรับรองนะครับรับรองตัวประธาน BOJ คนใหม่นะครับนั่นก็คือคุณคาซุโอะอุเอดะนะครับว่าจะให้เข้ามาทำงานแล้วนะครับเพราะว่าคุณคุโรดะเนี่ยคนเก่าเนี่ยหมดวาระวันที่ 8 เมษายนนี้นะครับส่วนคุณอุเอดะเนี่ยก็จะต้องเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็เริ่มนำการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองทั้งนี้นะครับให้เราดูว่านโยบายการเงินของประธาน BOJ คนใหม่เนี่ยจะออกมาในหน้าไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็ยังคง เห็นด้วยนะครับกับการใช้ นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายก็คือการคงอัตราดอกเบี้ยติดลบไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะ อาจจะส่งผลให้สกุลเงิน Japan Yen สามารถกลับตัวได้นะครับแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะแต่ว่าการคงอัตราดอกเบี้ยไว้แบบนี้นะครับมันส่งผลอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนมันส่งผลให้สกุลเงินJPY ปรับตัวอ่อนค่าลงนะฮะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับนะนอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับไปทางฝั่งของ สหราชอาณาจักรนะครับนะช่วงเวลาบ่าย2เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข GDP นะครับคาดการออกมาในทิศทางค่อนข้างที่จะเป็นเชิงบวกนะสำหรับตัวเลข GDP แล้วก็ ข้อมูลในเรื่องของผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้นะถ้าออกมาไม่ฉีกกันมากนะครับไม่ขาดไม่เขาเรียกว่าไม่น้อยกว่าคาดการณ์มากเลยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นให้เรามุ่งเน้นไปที่ GDP นะครับ GDP วันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยถ้าเกิดว่าออกมาดีขึ้นเนี่ย สกุลเงินปอนด์อาจจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ช่วงบ่าย2โมงนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้าง ในทางเทคนิคนะครับเมื่อวานราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวทำ new high นะฮะที่บริเวณแนวต้านประมาณ 1,835.5 นะครับแต่ว่าเช้านี้เนี่ยเขาได้มีการฟอร์มตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ได้มีการหลุดลงมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เทรดสั้นๆนะครับที่มีการ เทรด position ฝั่ง sell เนี่ย อาจจะหาจังหวะทำกำไรก่อนที่ข่าวจะออกนะครับโดยผมให้แนวรับไว้2ที่นะก็คือ 1,821 กับ 1,819 โดยประมาณนะครับแล้วก็ Key Level วันนี้เนี่ยอยู่ในโซน 1,819 นะครับถ้าเกิดว่าสามารถกลับตัวตรงนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำ new high อีกรอบนึงแต่ถ้าสามารถทะลุลงไปได้เลยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้วันนี้นะครับก็ให้เราดูทิศทางในเรื่องของ ข่าวสารวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับอันนี้เป็นตัวดัชนี Dollar Index นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้มีการทำ pattern falling wedge นะฮะแล้วก็มีการหลุดมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังกลับลงมา test นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าช่วงแท่ง 10 โมงนี้นะครับราคาจะสามารถกลับตัวตามเป้าหมาย แล้วก็กลับตัวขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าภาพรวมแล้วเนี่ยผมเองยังคงมองว่า Dollar Index เนี่ยยังคงปรับตัวขึ้นได้นะเพราะว่าเฟดเองก็ย้ำนักย้ำหนานะครับว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้แนวต้านนะฮะอยู่ที่ 106.098 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า falling wedge ตรงนี้นะครับมันเกิดว่า fail นะครับหรือเกิดว่าใช้ไม่ได้ขึ้นมามีการทำ low ใหม่เนี่ยแนวรับถัดไปที่มองไว้คือ 104.671 นั่นเองนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันยังคงวิ่งในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะครับ สัปดาห์นี้คาดว่าน่าจะยังไม่ไปไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเนี่ยให้เราเทรดหน้านั้นนะครับ อาจจะมีความได้เปรียบในตลาดมากกว่าเพราะว่าเป็นprice pattern ที่ค่อนข้างชัดตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารค่อนข้างเยอะนะฮะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะที่ประกาศก่อนเวลาสำหรับ BOJ นะแล้วก็บ่ายของทางสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ส่วนตอนค่ำจะเป็นทางสหรัฐนะครับ ยังไง Money Management กันดีๆนะครับ แล้วก็ระมัดระวังกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกคนโชคดีมีกำไรในวันสุดท้ายของสัปดาห์ ขอบคุณครับ